เพชรยินดีนัดเล็กๆ
ก็คู่ที่สี่ครับ เพชรนาคินตี๋เมืองเลยครับเจอกับเพชรหัวไทรสาธิตซีดีครับ
ครับคู่นี้ก็ขยับเวทขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะร้อยแปดปอนด์
ชกกันในไลท์ฟลายเวทครับ
ครับกรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับเป็นผู้ห้ามมาดูฟอร์มกันเลยนะคู่นี้เนี่ยสามฟอร์มหลังของเพชรนาคินนะครับชนะคะแนนเพชรอุทัยอบุญช่วยสองไฟต์ติดเลยนะครับแต่ล่าสุดมาสะดุดคุณน็อต
ครับ
แพ้คะแนนเพชรปราบไก่ย่างห้าดาวครับส่วนเพชรหัวไทรสาธิตซีดีครับ ชนะน็อกเพชรนครเดชอดุลในยกที่สามครับชนะน็อกเพชรอุทัยอบุญช่วยด้วยในยกที่สี่ไปชนะน็อกที่อ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรรัตน์เพชรโพทองที่ราชดำเนิน
สองคนนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับ
ครับ
ก็ชกสามไฟต์หลังเนี่ยเจอกับนักชกที่ชื่อว่าเพชรนำหน้าทุกครั้ง ไม่น่าเชื่อครับ
ครับ
ก็เพชรนาคินนี่ปีนี้อายุสิบเจ็ดครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาจากนครศรีธรรมราชครับค่าตัวไฟต์ล่าสุดเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรหัวไทร ก็ปีนี้อายุสิบห้าเท่านั้นครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด มาที่เดียวกันเลยนครศรีธรรมราชครับค่า
ครับเด็กนครเหมือนกัน
ครับค่าตัวไฟล่าสุดเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เพชรหัวไทรมุมน้ำเงินนี่ต้องบอกว่าเป็นน้องชายของศักดิ์สุริยาไก่ย่างห้าดาวยิมนะเป็นน้องชายแท้ๆเลย
ครับ เจ้าคนนี้นะเพชรหัวไทร
ครับ
เป็นน้องชายของใครนะ
ศักดิ์สุริยา
ศักดิ์สุริยา
ไก่ย่างห้าดาวยิม
โอ้โหคนนี้เป็น นี่แหละครับบังจูปอสมานนะฮะ แต่เมื่อวานนี้ยังไปเย้ยวๆอยู่เวทีเทพประสิทธิ์อยู่เลย
ครับ
นะ
ก็เดินสายพานักมวยไปต่อย
ครับเมื่อวานพานักมวยของสขสิริพงษ์ไว้ นะ เอาครับมาดูครับฝีไม้ลายมือจะเหมือนพี่หรือเปล่า นะเพชรหัวไทรสาธิตซีดี
ทักทายด้วยแข้งไปก่อนครับเพชรหัวไทร เตะซ้ายแล้วก็ถีบกับเพชรนาคิน ถือว่าฟอร์มสดนะครับมุมน้ำเงินเนี่ยโอ้โหสามไฟต์หลังล่าสุดนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
ครับ
ชนะสามน็อกไปสองครับ
อืมดุจริงๆ เอาละครับเกี่ยวลงไปนิ่มๆนะ คู่นี้เลยเปิดเพชรนาคินได้เปรียบห้าต่อสี่นะคุณน็อต
ครับ
สองยกนี่เสมอทางด้านเพชรนาคินครับ มาดูครับยกนี้ สูงยาวกว่าครับเพชรนาคินเห็นชัดเลยมุมนี้
รูปร่างนี้ได้เปรียบเลยครับ นี่ครับเสียบขวา เด้งตีขวาคืนครับเพชรหัวไทร พี่ชายศักดิ์สุริยานี่ต้องบอกว่าเป็นแถวหน้าไปแล้ว
ครับ
ต้องมาดูว่าเพชรหัวไทรจะทำได้แบบพี่หรือเปล่าครับ
ดูครับกาดมวยเลยนี่ทรงคล้ายๆกันเลยครับดูครับคุณรอส แต่ศักดิ์สุริยามวยซ้าย เอาละครับล็อกครับ เสียบครับ
โอ้โหตีได้หนักนะครับเพชรนาคิน
มาดูครับลากมาเลยครับ ได้ยาวกว่า
กำลังหาเหลี่ยมหาจังหวะตีกันอยู่
แต่ง แต่งตัวอยู่ครับ
ไล่แขนกันอยู่ครับเสียบซ้ายไปครับเพชรนาคินเด้งตีขวาครับเพชรหัวไทร
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
จ้องตากันอยู่ครับถีบนำไปก่อนวางแข้งขวา เสียบซ้ายมาครับเพชรนาคิน เสียบขวาโอ้โหเสียบได้สวยครับ
เสียบหนักเหมือนกันนะแบบนี้
นี่ครับ
เพชรนาคิน เพชรหัวไทรนี่ไม่กลัวเลยครับคีบตีสู้เลย นี่ครับโอ้โหวัดกันนี่หน้าท้องใครเตรียมมาไม่ดีนี่มียุบมีย่นมีผลต่อคะแนนนะ
ครับโอ้โหแต่เสียบราคาได้สวยครับเพชรนาคินโอ้ยแต่โดนคืนไปเสียบ ทำได้สวยครับตัวงอไปเหมือนกันครับเพชรนาคิน จังหวะโอ้โหเสียบหน้าท้องนี่สวยเลยครับเพชรหัวไทร สายเลือดดีเลยครับมุมน้ำเงิน เอาละครับหาช่องโย ล็อกไล่แขนกันเสียบขวาครับเพชรนาคิน โอ้โหคู่นี้นี่ก็ไม่ต้องไปมองอาวุธอื่นเท่าไหร่ครับเข่าแล้วเสียบเข้าไปแล้วคาครับเพชรหัวไทร รูปร่างนี่ต้องอยู่ที่แดงแน่นอนสูงยาวครับ เตะซ้าย พยายามจะนี่ดันหน้าไว้เลยครับทางด้านเพชรนาคิน
ครับ
ต้องบอกว่าปิดระบบการหายใจ หมดยกที่สามครับ
จังหวะเสียบจังหวะจากคนจังหวะไล่แขนนะครับดูดีนะสำหรับเพชรนาคินนะครับแฟนมวยให้ความเชื่อถือครับ ความได้เปรียบอยู่สามช่วงตัว นะครับ แต่ผมดูแล้วไม่คล้ายศักดิ์สุริยา นะคุณรอด
คล้ายชัยศิริครับ
น้อง ใช้ใจสิริคิด <laughs> นั่นผมเลยเนี่ย
ครับ
ผมตกใจผมยังคิดอยู่คล้ายใครนะ
ก็คนใต้ด้วยกัน
ครับ
หน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงกันได้ แต่เป็นน้องชายแท้ๆของศักดิ์สุริยาเลยครับเพราะผมถามมาเมื่อช่วงเช้า
ครับ
เห็นนามสกุลเดียวกันแหละครับ
เจดาโฮนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพชรนาคินนี่ชื่อทิติวัฒน์ ขออภัยครับชื่อดาราวิทย์เจดาโฮครับ
ครับ เพชรหัวไซนะ
ส่วน ครับส่วนเพชรเพชรนาคินนี่ทิติวัฒน์เพชรนาคิน
ครับ
ก็เอานามสกุลมาตั้งเป็นชื่อ
เอาละครับตีสู้ได้ครับ โอ้โหแต่ดูความใหญ่จะบดเข้าไปได้ไหม โอ้แกใหญ่เหลือเกินครับเพชรนาคิน
เล็กกว่าครับต้องเดินให้ติดครับอยู่วงนอกนี่ดูว่าเสียเลยครับเสียเปรียบเลยครับ อาแทงได้สวยครับตีขวา เพชรนาคินดันเข้าไปตีซ้ายไปครับ
นี่กดเข้ามุมไปเลย
ดันเข้ามุมของตัวเองเลยครับมุมแดง พยายามจะหักมา โอ้แต่โดนล็อกคออยู่ไปเหมือนกันครับนี่ครับมามาหลายทีแล้วครับตีหลายทีแล้วเอาอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้โหอยู่ไปเหมือนกันครับเพชรนาคิน
อ่า โอ้โหเอาเอามาบ้างแล้วครับ
ชักดิ้นไม่หลุดนะ
เพชร เพชรหัวไทรเริ่มได้แล้วครับ
นะโอ้โหแต่ดักซ้าย ดักเข่าซ้ายครับสวยเหลือเกิน จะใช้ความใหญ่บดเข้าไปครับดันเข้าไปที่มุมแดงเลยครับ แต่โต้เข่ามาตลอดครับเพชรเพชรหัวไทร ดันเข้าไปเสียบขวา เสียบขวาเสียบขวาอะไรครับ เพชรหัวไทรพยายามจะหัก เพื่อจะออกมาจากมุมครับ ใครอยู่มุมอับนี่เสียเปรียบ ต่อยลำตัวไปโอ้โหแต่ดักเข่าขวาได้สวยครับเพชรนาคิน
ครับ
ต้องเดินครับเพชรหัวไทร รูปร่างเสียเปรียบ
นี่ โอ้โหเมื่อกี้โดนเสียบแล้วเด้งเลยครับ นี่แหละครับมวยใหญ่ตัวใหญ่กว่าสูงกว่านี่ทำให้กรรมการเห็นครับ แต่ไม่แน่ซะแล้วโอ้โหปากคา ย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
แทงซ้ายแล้วคาเลยครับเพชรหัวไทรเตะขวาแล้วก็คาเหมือนกันแต่เพชรนาคินไม่สนใจครับเตะได้เตะไป
อาวุธยังทันกันนะ
ครับ
อยู่บนเวทียังสูสีคู่ขี้ครับ
ตรงนี้ จังหวะนี่คล้ายคลึงกันครับออกอาวุธ
ครับ
พยายามจะตั้งกำแพง เพชรนาคินไม่สนใจเลยครับดันเข้าเชือกเสียบอย่างเดียว แต่ดูหน้าตาระบบการหายใจยังดีอยู่ครับไม่มีอาการหอบให้เห็นครับ
ครับ
หมดยกที่สี่ครับโอ้โหทักทายแฟนมวยเลยครับ
โอ้ความเป็นไปได้นี่ยังเหมือนเดิมครับสามช่วงตัวยังไม่ขยับไปไหนนะเพราะว่าดูเพชรหัวไทรได้ลูกตื้อ ดูแรงยังดีด้วยนะครับ ราคาก็ยังไม่ไกลครับ แต่ก็ต้องต้องติวเข้มอยู่อะนะครูออสบัวใหญ่อยู่ด้านล่างนะ ซ้อมอยู่เพชรยินดีใช่ไหมเพชรนาคินเนี่ย
ครับ
เอาสู้กันต่อยกท้ายครับยังไม่แน่นะครับ
ก็ยังมีโอกาสอยู่ เพชรนาคินนี่ได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะ
ครับ
ก็สามช่วงตัว ยกนี้เพชรหัวไทรจะ ทำได้ไม่ได้ครับโดนเข่าไปเลยก่อนแล้วนี่ครับกระชากคอมาตีเลยครับ
ครับ
ยกสุดท้ายต้องเดินเลยครับเพชรหัวไทรเตะขวาจับได้เสียบขวาไปครับเด้งตีซ้ายมาเอาละครับ
ครับ
ตั้งตั้งกำแพงทางด้านเพชรนาคินก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เหมือนจะใช้จังหวะฝีมือรอดักจังหวะครับเพชรหัวไทรยกนี้ มีชำเลืองไปที่มุมด้วยครับ
อ้าวโอ้โหซ้าย เพชรนาคินนี่แข้งซ้ายเน้นๆเลยครับ เอาละครับขยับเข้าหา เพชรหัวไทรมองที่มุมแล้วก็ถอยครับถอยรับ
เหมือนมั่นใจนะครับ
ครับเอาซ้าย แต่ดูนี่สูสีมาตลอดครับขวาอุ้ยเตะเข้าไปเน้นๆชูมือมั่นใจแล้วครับ เอาขออีกครับโอ้โหขวาอีกที แกโต้ซ้ายครับ
โดนหมัดไปเหมือนกันนะครับเพชรนาคิน ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแต่เพชรหัวไทรขออีกทีหนึ่ง นี่ครับ เต็งตีขวาตีขวา
เอาละครับแยกออกมาครับ เพชรหัวไทรเดินทำแล้วตอนนี้เพชรนาคินเหมือนมั่นใจครับ รอตั้งรับครับ
ยก ครับยกบังอย่างเดียวครับ หมดยกสุดท้ายครับต้องมารอ ดู การให้คะแนนครับกรรมการจะออกไหน
ครับ
นี่ครับก็รวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านเพชรนาคินตี๋เมืองเลยครับเอาชนะคะแนนเพชรหัวไทรสาธิตซีดีไปครับ ก็ด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด จากกรรมการทั้งสามท่านครับก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์
เอาละครับในช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้าอีกสองคู่คู่รองกับคู่เอกช่วงนี้พักสักครู่ครับ